โอ้ย
มึงมานอนเบียดกูทำไมเนี่ย
แม่ สวัสดีครับพบกับ Overload คนหนึ่งหลอนอ๋อ <laughs> แผลยังไม่หายเลย ก็ฝากไปด้วยนะคะกับ Reaction วันนี้ก็เป็น Reaction Not Me เขาไม่ใช่ผมตอนที่ 4 กันแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่เรามาดูกันว่าหลังจากที่ตัวละครของไวท์เนี่ยได้ทำการฝึกเพื่อเป็นแบ็คแล้วต้องมานอนห้องเดียวกันกับตัวชอนเนี่ย ชอนจะรับรู้อะไรได้บ้างกับการที่แบบว่าใกล้ชิดกับไวท์ขนาดนี้ ดูซิว่ามันจะมีอะไร ส่วนแกรมก็คือตอนที่เราไม่ได้ผมมา ตอนนี้น่าจะได้ผมมาเยอะแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวรอดูนะคะ ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาเรายังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้กับ Overload คนหนึ่งล้นด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของทางช่องนะครับ เรามาดูกันเลย เฮ้ย ชอนฝันร้ายน้ำตาไหลด้วย
ไอ้ชอน ชอน
โอ้
ไอ้ชอน ไอ้ชอน
ฝังใจจริงๆนะเรื่องพ่อแน่เลย โอ้ย โอ้แล้วพอได้กอดได้สักทีนี่แบบ อาการดีขึ้นเลยอ่ะ สุดยอด อืม โอ้ย เฮ้ยตายแล้ว แรงมาก
มึงมานอนเบียดกูทำไมเนี่ย
แหม่
กูไม่ได้เบียดมึงนั่นแหละ
ตัวเองอ่ะ
เมื่อคืนมึงเหมือนจะไม่สบาย กูเลยเข้าไปดู แล้วมึงก็เอามือกูไปกอดซะแน่นเลย กูเลยต้องนอนแบบเนี้ย
โอ้ยกูทำแบบนั้นเหรอวะ
เฮ้ยมีคนปลุกลุก
แกน้ำตาระวัง โอ๊ย โอ๊ย
หรือว่าอันนี้เป็นการซ้อม เป็นการซ้อมแน่เลย โอ้ อุ๊ยแปลว่าตัวไว้รู้ว่าต้องทำยังไง นั่นไง ซ้อม
เอาไป
อ๋อ น้ำเกลือล้าง
มึงอย่าขยี้
พวกมึงสองคนตั้งสติกันได้ช้ามากนะกว่าจะหนีออกมาได้อะ
เล่นเหี้ยอะไรเมื่อกี้วะ
กูไม่ได้เล่น กูกำลังสอนพวกมึงอยู่
สอนอะไรอะเกือบตาย
ก็ถ้าพวกมึงดับแก๊สได้ไวอ่ะพวกมึงจะไม่มีสภาพแบบนี้หรอก
เฮีย มึงทดสอบแค่นี้เหรอคนเขานอนกันอยู่นะเว้ย
แล้วศัตรูอะมันโผล่มาตอนตื่นไหมอะไรเงี้ย
ของจริงอะ นั่งเฉยๆพวกแม่งก็ยิง มันไม่สนใจหรอกนะว่าอะไรผิดอะไรถูกอะ เพราะฉะนั้นพวกมึงตื่นตัว พร้อมรับเหตุการณ์เฉพาะหน้า
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ ก็นี่มันในห้องนะ ก็ต้องรีบออกมาให้เร็วที่สุดปะ
ไอ้แบ็ค ในห้องมึงมีทั้งน้ำทั้งผ้า
อ่า
มีของสารพัดอย่างที่จะใช้ดับแก๊สอะ มึงจำไว้ว่ามึงต้องดับแก๊สให้ไวที่สุด
ตอนนั้นใครจะไปคิดออกวะ
สติไงชอน
มึงแปลกไปมากเลยนะ
อ่า
ไม่ มึงไม่เคยมีน้ำใจขนาดเนี้ย มึงจำวันแรกที่เราไปทำงานได้ปะ ว่าเป็นยังไง
บางครั้งผมก็ไม่รู้เลยว่า หายนะมันจะมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้
ทำไมทำหน้าเหมือนจำไม่ได้
เฮ้ย <laughs> ก็จำไม่ได้นะสิ
หรือมึงจำไม่ได้จริงๆ
อืม
ทำไมวะ ที่มึงพูดเนี่ย มึงอยากจะรื้อฟื้นหรือไง
กูไม่ได้อยากจะรื้อฟื้น แต่กูเห็นที่มึงทำวันเนี้ย มันแปลก
กูทำอะไรวะ
มึงช่วยกูไง
อืม
เมื่อก่อนมึงไม่สนใจกูไม่เคยช่วยกู เหี้ยมากเลยรู้ปะ
อุ้ย ชอนคือแบบ
มึงคือคนที่รวมกลุ่มพวกเรา
อ๋อ เหตุการณ์ในตัวอย่างที่เดี๋ยวที่ตอนโดนจับแล้วมันไม่ช่วยนี่เอง อุ้ยอธิการบดี อ่า
ดูฝั่งนี้
เร็วๆดิ
เออรู้แล้ว
เร็วเลยชอน มา
นี่ไงเดี๋ยวโดนจับแล้วก็ไม่ช่วยอ้า ไม่ช่วยเลยหนีไปเลย
นะ
พึ่งหนีไปลูกพึ่งหนีไป <laughs> ดู TikTok บ่อยช่วงนี้แบบพึ่งหนีไป
กูโดนพักการเรียนอะจำไม่ได้เหรอ แล้วมึงพูดกับกูว่าถ้าถูกจับได้ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ
โอ้
ถ้าไม่อยากซวยก็ต้องเอาตัวเองให้รอด
นี่มึงจำคำพูดของกูได้ทุกคำเลยเหรอ
พูดเองแล้วจำไม่ได้ เหี้ยดีเนาะ
อืม
กูเฮีย แล้วไงอ่ะ
เออมันต้องอย่างนี้ เฮ้ย
ที่กูช่วยมึงอ่ะเพราะกูรู้ว่าเฮียเทสหรอก
เหรอ
ถ้ากูไม่ช่วยมึง เฮียก็มาด่ากูอีก
มึงกลัวเฮียด่าด้วยเหรอ
ไม่ กูรำคาญ
เฮ้ยเขาคิดเร็วเหมือนกันนะ
งั้นเหรอวะ เออ ถ้าเรื่องจริงอ่ะ กูปล่อยให้มึงตายไปแล้ว
แทบไม่ต้องคิดอะตอบปุ๊บเลยอะ
ทีหลังก็อย่าเป็นตัวถ่วงอีก
อืมบ้านของตัวหยก
ขอลงผลงานที่เพิ่งวาดไปก่อนนะครับ ช่วงนี้อาจไม่ได้ออกไปวาดภาพใหม่ๆ เพราะมีคนจับตามองอยู่
อืม อ๋อเขาใส่ตัวละครลงไปด้วยเอ้ย อืม
วาดรูปกูทำไมวะ
เขาว่าคนอื่นหรือเปล่าในแก๊งอ่ะ อืม เอ้า ทำไมอ่ะ
มันเป็นบ้าแน่ๆ อย่าเอาไปลงที่ไหนนะเธอ เรากลัวเธอเป็นอันตราย
อุ้ยแฟนแบล็ค
ไม่เอา วันนี้ซ้อมเต้นเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ซ้อมเสร็จแล้ว เหนื่อยมาก
เต้นให้ดูหน่อยดิ
เต้นแล้วได้อะไร เต้นแล้วได้อะไร
คนนี้แฟนแบ็คเหรอวะ หรือว่าจะคบกันแบบลับๆวะ
อืม ดูจีน ปกติเขาซ้อมเต้นกันที่ไหนวะ มึงเขาเลิกกัน นี่คงมีเรื่องอยากจะคุยกับยูเขาหน่อย มึงลองไปดูที่คณะสิ เออเราจะรู้ได้ไงว่าคณะไหน
ฉันต้องหาบของมันเล่ขายคน ฉันก็ยังจนทนขายเพื่อเป้าหมายไม่ขายลูกขายเมีย
อุ้ยการแสดงแบบสะท้อนสังคมด้วยเรียกร้องแบบสิทธิมนุษยชนอะ
กระสอบฉันเห็นชอบมาก่อนชาติ ฉันเป็นทาสในการเมือง ฉันเป็นเบี้ยในกระดาน ฉันเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ที่พวกเขาแม่งต้องการ เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างนอกจากคน เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างนอกจากคน
ชอบความที่แบบ พี่เขาแบบใส่ประเด็นพวกนี้มาแบบเต็มที่เลยอะ ทำไมทำหน้าตกใจขนาดนั้น อื้อหือ
ไว้มาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหันหน้าหนีเลย
นี่ห้องมึงเหรอวะ เช่าเดือนเท่าไหร่
ไม่ได้เช่า นี่ตึกเวงอะ
ตึกมึง
ว้าว
ถึงหมื่นล้านปะวะ
ไม่รู้ว่า กูได้มาตอนพ่อกูตายอะ ตามกูมา
โอ้ยนึกถึงแบบบทบาทเขาใน The Player หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ มีเคาน์เตอร์บาร์ด้วย
แล้วที่มึงรีบร้อนโทรหากูเนี่ย ยังไงวะ
กูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมา นี่ใช่แฟนแบ็คปะ
อืม กูก็ไม่แน่ใจว่ะ
กูเพิ่งเจอเขามา
มึงเจอมาแล้วด้วยเหรอ
แต่ว่ากูไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยนะ กูเจอเขาแล้วกูก็หนีเลยอะ
มึงหนีเขาเนี่ยนะกระจอกชิบหาย
เอ้า ก็กูไม่ใช่แบ็คอะจะให้กูเจอเขามา
ยิ่งอย่างเงี้ยมึงยิ่งต้องเจอเลย มึงไม่อยากรู้เหรอใครทำไอ้แบ็ค มึงลองคิดดูนะเว้ย คนเป็นแฟนกันนะก็คือคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดก็ต้องรู้ทุกเรื่อง มึงนัดเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่เอาอะกูกลัวเขาจับได้
จับได้เหี้ยอะไร หน้ามึงเหมือนกันอย่างกับแก จับได้ก็เชี่ยแล้ว มึงเชื่อกูดิ เมื่อกี้มึงบอกชื่ออะไรนะ
ยูจีน
ยูจีน ยูจีน
เฮ้ย นี่มึงโทรหาเขาเลยเหรอวะ
ยูจีน ยูจีน
หรอ โทรได้เลยเหรอ มีเบอร์เหรอ
ไม่รับว่ะ น่าจะไม่ว่างอะแต่ถ้าเกิดเขาโทรกลับมานัดเขาเลยนะ
นัดเลยเหรอ
นัดดิ นัดไปที่ห้องเลย
ที่ห้องเนี่ยนะ
ถ้ามึงไปนัดที่อื่น มึงนั่งกินข้าว มึงคุยกับเขาอะมึงโดนจับได้แน่ แต่ถ้ามึงนัดที่ห้องอะมึงยังนั่งเงียบๆไม่พูดไม่จา ไม่แปลกหรอก
จะดีเหรอวะ
หรือว่ามึงกลัว มึงกลัวที่จะนัดเขาที่ห้อง แล้วอาจจะเกิด
มึงบ้าปะกูไม่ทำอะไรแฟนพี่หรอก
มึงเป็นแฟนกันอะเหมือนกันทุกอย่างอยู่แล้ว หรือว่ามึงไม่มี
เอ้ย กูมี
เฮ้ย
แต่กูแค่ไม่อยากให้เขาดูไม่ดีเฉยๆอะมึงเลิกเล่นตลกได้ละสรุปเอาไง
ตอดเบาๆหน่อย
อืม ถ้าเป็นกูอะนะ ยังไงกูก็จะไปว่ะ
เอ้าแล้วแกมไปไหนอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มึงตรงเวลาจังวะ
มาพอดีเลย
15 นาที ที่รัก
ไว้โอ้ยหยอดไปทั่ว เออ
มึงยังตามข่าวที่เราเผาบ้านอยู่ปะวะ
ไม่ได้ตามเลยวะพอดีช่วงนี้ยุ่งๆอ่ะ มีอะไรวะ
ก็กระแสแม่งเริ่มซาซาแล้ว ไอ้ทวีแม่งไม่โดนคดีอะไรเลยนะเว้ย
เราทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้ว ถ้าสื่อไม่ส่งเสียง เจ้าหน้าที่ต้องจัดการไม่มาตรวจสอบ นั่นก็เป็นอย่างนี้ตลอด
แม่งก็เป็นซะอย่างเนี้ยแล้วจะให้อยู่เฉยได้ไงวะ
เขามาเช็คอินคานี้ด้วยเหรอ
มันมาทำไมวะ
เออ
ก็วันนี้คลาสบรรยายพิเศษก็เลยรวม2คณะไง
อืม
พวกมึงเป็นอะไรกันอีกวะ
เหม็นขี้หน้า
เอาละวันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลที่นักศึกษาหลาย ๆ คน อยากจะให้ผมเชิญมาเป็นผู้บรรยายพิเศษท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ไทย
คุณทวีเหรอ
แล้วก็มีผลงานด้านวิชาการต่าง ๆ อีกมากมาย ขอเสียงปรบมือให้กับดรจรัส กาญจนนิรันดร์ด้วยครับ
อ๋อไม่ใช่
วันนี้อาจารย์สุพจน์ขอให้ผมเน้นลงไปในเฉพาะเรื่องอภิสิทธิ์ปลอดพ้นความผิด หรือภาษาอังกฤษ
อืม
คือคำว่า impunity แบบแอบแฝงก็มักจะใช้เส้นสาย หรือมีนโยบาย มีใบสั่งจากผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายอย่างเงียบๆส่วนแบบโจ๋งครึ่ม คือการทำให้คดีความเงียบหายไปเฉยๆพอจะยกตัวอย่างเคส
อืม
impunity สักเคส ให้ผมฟังจะได้ไหม
อุ้ย
เคสคดีวิสามัญคนขับรถบรรทุกของบริษัททวีเมื่อปี 61 เคสนั้นทวีรอดจากคดียาเสพติด
บริษัททวี
โดยอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ไม่มีการสืบพยานหาหลักฐานต่อ แล้วโยนความผิดทั้งหมดให้กับแพะ ที่โดนวิสามัญไปแล้ว
ขอบคุณมากนะครับผม
นั่นเป็นแค่ตัวอย่างแรกที่พูดถึงในคลาส
เอ๊ะทวีในชีวิตจริงคือใครนะ
มันเป็นคดีเล็กๆ ที่ผมและอีกหลายคนไม่เคยรับรู้มาก่อน ผมอยากรู้ว่าเพราะอะไร คนที่ไม่ชอบเป็นจุดสนใจแบบเขา กลับเลือกที่จะลุกขึ้นพูดเป็นคนแรก
ขอขอบคุณมากนะครับ มีใครพอจะยกตัวอย่างเคสอื่นๆอีกบ้างไหมครับ
มันคือคดีอะไรวะ
เรื่องมันก็ตั้งนานแล้วนะเว้ย
แล้วทำไมอยู่ๆมันถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
ไอชอนมันเกลียดไอทวีจะตาย
อืม
อะไรที่เกี่ยวข้องกับไอทวีมันก็อยากพูดหมดแหละ
แต่วันนี้ชอนไม่ยกตัวอย่างโคตรตรงเลยว่ะ ไอ้ทวีมันยัดเงินจนเรื่องจบตั้งแต่เรื่องยังไม่ถึงศาลเลย
นี่แกรู้ได้ไงว่าเขายัดเงินสำนวนเรื่องเนี้ยมันยังอ่อนมากนะเว้ยมันยังไม่ถึงศาลเลยด้วยซ้ำ
แต่เรื่องนี้มันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะเว้ย คนตัวเล็กคนเดียวจะไปขนยาเยอะขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก นี่ถ้าไอ้ทวีมันไม่ใช่คนรวยนะ มันติดคุกหัวโตไปแล้ว
มึงกับกูนี่เถียงได้ทุกวันเลยนะ
ค่ะ
แหม เดี๋ยวนี้มึงก็ลืมแฟนกระเทยมึงไปแล้วนี่
เว้ย
มัวแต่ไปแอลเด็กศิลปกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้
สินกรรมคนไหนสินกรรมคนไหน
ไปแล้วมึง
เจอวันนี้เว้ย
เฮ้ย ลูบหัวเดี๋ยวการลูบหัวนี่มันการบอกลาของสองคนนี้หรือเปล่าเนี่ยอีกแล้วนะ เรื่องที่แล้วเอฟโฟก็ จูบหน้าผากลากันเนี่ย
มึงไม่อยากรู้หรอใครทำไอ้แบ็ค
ยังไงเฮ้ย
มึงลองคิดดูนะเว้ยคนเป็นแฟนกันน่ะก็คือคนใกล้ชิดคนใกล้ชิดก็ต้องรู้ทุกเรื่องมึงนัดเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ดูจริงดูจริง เฮ้ย
ไอ้ช้อนช้อนจอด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  กูขับอู่ด้วยดิ
มอไซค์มึงไปไหนวะ
เฮียเอากลับไปซ่อมให้อ่ะบ่นกูยับเลยบอกกูใช้ของเฮียแล้วก็ไม่รักษาของอ่ะ
ช่วงนี้มึงขับไปไหนนักหนา
อุ้ยไปสืบไง
กูไปหาแรงบันดาลใจมั้ง
ขึ้นรถได้แล้ว
ไอ้ชอน กูถามอะไรมึงหน่อยดิ
มึงว่าไว้ไอ้แปลก
นโมเคยวาดรูปให้มึงปะวะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่เคยอ่ะ
เป็นแฟนกันแต่ไม่เคยวาดรูปให้กันเลยเหรอ
กูยังไม่เคยขอนโมเป็นแฟนเลย
แล้วยังไงอะแค่คุยกันเหรอ
อ๋อ
มึงจะถามทำไมนักหนาวะเนี่ยขึ้นรถได้แล้ว
อุ้ยอ๋อ ถ้าอ๋อถ้า ถามจะไป relate ตัวเองไงว่าเฮ้ยคนนั้นเขาวาดรูปเราทำไมหน้าอะไรเงี้ยเออคิดอะไรหรือเปล่า
มึงจ้องหน้ากูทำไม ตั้งแต่ในห้องบรรยายแล้ว
กูแค่สงสัยว่า มึงยกเคสนั้นขึ้นมาพูดทำไมในห้อง เกี่ยวอะไรกับมึงหรอ
เรื่องของไอ้ทวีอ่ะ มันก็เกี่ยวกับกูทุกเรื่องแหละ
มันน่าจะมีมากกว่านั้นนะ โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ
มันโดนกูมึงเห็นปะเนี่ย
รุนแรงมากเออ
เห็น มึงจะได้รู้ไง ว่าเล่นกับไฟอ่ะมันเป็นยังไง
เว้ย
แด่แผนการของไอ้แบล็ค
ชอน
งานครั้งต่อไปอ่ะมีเรื่องอะไรในสังคมที่พวกมึงอยากจะจัดการไหม
ผม กูอยากปฏิรูประบบยุติธรรมว่ะ
อืม
กูเรียนนิติศาสตร์มาแต่แม่งใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงเลยเว้ย กูอยากรื้อระบบทิ้งให้หมด
แล้วมึงจะทำยังไงวะ
ไม่รู้ว่ะ
โอ้
แล้วมึงพูดทำไมวะ
ก็รอกูได้ก่อนดิเดี๋ยวกูบอก
แต่ถ้ามึงอยากทำจริงๆอะ ให้จระเข้ตัดสิน
จระเข้ตัดสิน
มึงไงหยก
กูอยากทำเรื่องสิทธิและสวัสดิการคนพิการ กูไม่ได้อยากให้คนพิการมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นในสังคมนะ แต่กูอยากให้เขาได้เท่ากับทุกคน โอกาสในการทำงาน การเข้าถึงบริการ
ก็จะได้โยงกับ
แล้วก็เรื่องง่ายๆ
ตัวแม่ของเขา
คนให้เหมือนคนปกติทั่วไป
แม่มึงคงโดนอะไรมาอีกอะดิ ไอชอน มึงอะ
ทวี
ผมอยากทำลายธุรกิจทุกอย่างไอ้ทวี
ในหัวมีแต่ทวีจ้ะ
เหี้ย personal ล้วน
มันไม่ได้ personal อะเฮีย ธุรกิจของไอ้ทวีอะมันมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับกลุ่มที่มีอำนาจที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน ถ้าเราล้มมันได้ ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ได้ประโยชน์
มึงไงแบ๊ก
ไม่บอก
เฮ้ยโอ้ย
มึงเท่ กูขอให้มึงไม่ได้พูด
เอางี้แล้วกัน
<laughs> ขอให้ไม่ได้พูด
กูจะให้จระเข้ตัดสิน มึงเริ่มก่อนเลยแบ็ค มึงนิ่งเชี่ยอะไรเนี่ย กดฟันไง มึงลืมเหรอ
ตากู
มันสนุกนะเกมเนี้ย ข้างในไปเลย ไหนมาเดาซิว่าใครจะได้เราว่า Black ต้องได้ Black ต้องโดนงับ
เฮ้ย ซี่นี้กูจองแล้วเอาอันอื่นดิ
ทำไมกูต้องตามใจมึง
นั่นไง
โอ้ มึงแม่ง
อะไรวะคราวที่แล้วก็มึง
ทีนี้มึงจะบอกกูได้ยัง ว่ามึงอยากทำอะไร
เอาละ <laughs> เป็นไงล่ะ ไหนดูซิว่าจะพูดว่าไง
ทำเรื่องของไอ้ชอนแล้วกัน ถ้าทำของผม2 ทีติดอ่ะ เดี๋ยวมันจะงองแง
มึงอย่ามากวนตีน
โอ้ยแก้ปัญหาได้แบบเนียนอยู่นะ
แต่มึงเป็นคนกดไง
มึงจะเอาไม่เอา
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนที่ชอบออกคำสั่งแบบมึง ยอมกูง่ายๆแบบเนี้ยต้องการอะไรวะ
กูอยากจะเห็น ว่ามึงจะซ้ำเรื่องของไอ้ทวีได้พีคมากขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน
เหรอวะ คนอย่างมึงเนี่ยนะจะให้กูมานำมึง
กูพูดเหรอ ว่าจะให้มึงนำ
แล้วมึงยกให้กูทำทำไมทำไมให้กูนำอ่ะ
มึงก็วางแผนไปดิ
ทุกครั้งที่กูวางแผนมึงก็ขัดกูตลอด และคราวนี้เป็นอะไรมึงยอมกูง่ายๆแบบเนี้ย
เออ มีการยิ่งพูดมันก็จะยิ่งเฉลยแบบว่า background ของตัวแบ็กมา
กูจะทำให้คนที่มี impunity อย่างไอ้ทวี ได้ชดใช้
อ้าว มีคนมา โอ้จัดไฟให้ด้วย
อ้าวแบ็ค เป็นไรอ่ะ โทรมาหาเราแท้ๆทำไมหน้าไม่รับแขกเลยอ่ะ
เราแค่ไม่คิดว่าเธอจะเข้ามาอยู่ในห้องเฉยๆอะ
ทำไมอ่ะก็เราคิดถึงเธอนี่ ไล่เราไปแท้ๆก็ไม่บอกเหตุผลเราสักคำ แล้วตอนนี้มาบอกว่าอยากเจอเราเนี่ยนะ เธอไม่มีอะไรเธอไม่เคยพูดเลยอะแบ๊ก
เชี่ยแล้วแฟนในแบ็คมันทำไงดีวะ
โอ้ย
ไม่คิดถึงเราเหรอ
คิดถึง
เออ แต่เอาจริงๆนะ จูบอะถ้าแบบว่าคนคุ้นเคยมันจะแบบว่า
เรามีอะไรจะให้นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
รับรู้ได้ว่าความแตกต่างกับ คนอื่นมันเป็นยังไงเนี่ย เขาจะไม่รู้เลยเหรอ อุ้ยแปลว่ารู้แล้วแน่เลย สงสัยอ่ะ เฮ้ย มีการมอง recheck ด้วยนะ มีการมองเพื่อ recheck ด้วย
วอดก้าเหรอ นึกไงกินวอดก้าเนี่ย
จะได้หายร้อน
บ้า ร้อนกว่าเดิมป่ะเหอะ
ใครโทรมารับได้นะ
ไม่เป็นไร เราอยากอยู่กับแบ็ค
เออ
อืม แรงมากเลยอ่ะ
กินอีกดิไม่เมาหรอก
ไว้จะมอมเพื่อแบบว่า เออจะได้แบบคลายความลับออกมา เดี๋ยวเราทำไมมันเพิ่มขึ้น <laughs> ทำไมมันเพิ่มขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แบล็คยังรักเราเหมือนเดิมไหม
ดื่มให้หมดดิ แล้วจะบอก
โอ้ย
อืม
ไปประมาเดี๋ยวน็อกเราไม่ได้พูดนะ เออ
จะบอกว่าอะไรคะ
อืม
เรารักแบล็คนะ
หลับ มอมเยอะเกิน อะไร เราอยากคุยกับเธอมาเจอกันตอนเช้า เจอกับแม่ ใครอ่ะ
หรือที่แบ็คเจ็บตัว เป็นเพราะยูจีน
ไม่น่าจะใช่ วิใครจะนาด่าแกรมป่ะ หรือตอด สงสัยสองคนนี้มาก <laughs> แกรมกับตอดเนี่ย อ่ะเออตามไปเลย โอ้แล้วแบบลับๆล่อๆด้วย โอ้โหเราจะเห็นไหมเนี่ย แกรม เหรอวะ
กูคิดว่า
จำไม่ได้ละ
แกอาจจะเป็นคนทำลายแบ็กว่ะ
ไอ้แบ็คแม่งโคตรแปลก
มึงก็แปลกเหมือนกันนายชอน
ผมแปลกยังไงเฮีย
ช่วงนี้มึงดูสนใจแบล็คเป็นพิเศษนะพวกมึงพร้อมไหม
คราวนี้ไม่เหมือนตอนไปเผาบ้าน ที่โรงงานมีคนเฝ้าและพนักงานเยอะกว่า กูเลยให้เฮียจัด section พิเศษให้ ข้างหน้าเตรียมกระโดด
มันไม่ใช่คนแรกนะเว้ยที่ตามหายูน่า
ผมอยากรู้ว่าคุณเป็นใคร
ทำไมรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันเริ่มไม่ค่อยเดินไปข้างหน้าเลยคือ หรือเหมือนกับว่า เรารู้แค่ว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มแผนการใหม่ของตัว Black แล้วมันก็จะมีเรื่องหลักๆ คือเรื่องของการหาความจริงเรื่องพี่ชายคือแบบก็หาจากแฟนเก่าก็คือยูจีน แต่เรื่องยูจีนมันไปอยู่ช่วงท้ายของตอนอะแล้วก่อนหน้านั้นมันแบบวนๆอยู่กับเรื่องแผนการเรื่องกฎหมายต่างๆ เรื่องทวีอะซึ่งแบบมันเยอะไปหน่อยอะมันไม่ค่อยขับไปข้างหน้าเลยอะแอบ drop ๆนะ หรือเพราะมันไม่ได้หล่อเลี้ยงด้วย moment เท่าไหร่ละมั้งเราก็เลยรู้สึกว่า นานไปหน่อยจังอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูตอนต่อไปดีกว่า เดี๋ยวดูตอนต่อไปดีกว่าตอนที่5ว่าเขาจะพุ่งไปข้างหน้ายังไงแล้ว เรื่องยูจีเนี่ยจะ ยังไงต่อเนี่ย แกรมยูจีนตอนเนี้ย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ รู้สึกว่าตอนนี้เป็นตอนที่แบบ มัน เอื่อยๆไปหน่อยอ่ะแย่